สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศรีธาศรีชนโสภากุลค่ะ
ดิฉันนางสาวปุณวีรอบคอบค่ะ พวกเรานะคะมาจากโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยปทุมธานีค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอโครงงานที่มีชื่อว่าการพัฒนาส่วนผสมธูปโดยใช้แคลเซียมคาร์บอเนตจากเปลือกไข่เพื่อลดปริมาณสารก่อมะเร็งในควันธูปค่ะ โดยมะเร็งปอดนะคะเป็นมะเร็งที่พบมากที่สุดในโลกในกลุ่มของโรคมะเร็งค่ะกรมควบคุมโรคนะคะได้เผยว่าหญิงไทยที่ป่วยเป็นมะเร็งปอดร้อยละ 50 ไม่ได้สูบบุหรี่ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกับผู้สูบบุหรี่ อีกทั้งยังไม่รับสารก่อมะเร็งจากการทำงานค่ะ แพทย์จึงคาดว่าน่าจะมีสาเหตุมาจากการสะสมเป็นเวลานานเช่นเดียวกับการสูบบุหรี่ โดยปัจจัยที่ทำให้ได้รับสารก่อมะเร็งเนี่ยอาจเกิดมาจากมลพิษทางอากาศที่ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ เช่นควันพิษจากท่อไอเสียรถยนต์หรือแม้แต่ควันธูปค่ะ โดยธูปนะคะเป็นสิ่งสำคัญที่ใช้ตามพิธีกรรมต่างๆ ตามความเชื่อของศาสนา ธูปที่นิยมใช้เนี่ยอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพจากสารต่างๆที่เกิดจากการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ของเนื้อธูปกาวและน้ำหอมสังเคราะห์ที่เป็นส่วนผสมหลักค่ะ ซึ่งเกิดจากความต้องการของผู้ผลิตที่ต้องการที่จะลดต้นทุนในการผลิตลงค่ะ จากการศึกษางานวิจัยที่เกี่ยวกับการใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติมาทำธูปแสดงให้เห็นว่าความสามารถของแคลเซียมคาร์บอเนตที่มีจุดเดือดสูงทำให้มีคุณสมบัติทนความร้อนในการเผาไหม้ค่ะ จึงเกิดเป็นการเผาไหม้ที่ต่อเนื่องส่งผลให้มีอัตราการเผาไหม้ที่สมบูรณ์มากขึ้นโดยเปลือกไข่นะคะ ซึ่งเป็นวัสดุเหลือทิ้งจากการประกอบอาหาร มีแคลเซียมคาร์บอเนตเป็นองค์ประกอบร้อยละ 98.2 ค่ะ ทางพวกเรานะคะจึงมีแนวคิดที่จะนำเปลือกไข่มาใช้ในการศึกษาครั้งนี้ค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์นะคะ 1 เพื่อศึกษาผลของอัตราส่วนของจันขาวต่อเปลือกไข่ที่มีผลต่ออัตราการเผาไหม้ของธูปค่ะ 2 เพื่อศึกษาผลของเปลือกไข่ต่อการเกิดสารก่อมะเร็งในควันธูปค่ะ และ 3 เพื่อเปรียบเทียบสารก่อมะเร็งในควันธูปจากเปลือกไข่และธูปตามท้องตลาดค่ะ
สมมติฐานนะคะ 1. อัตราส่วนของจานขาวต่อเปลือกไข่ที่แตกต่างกันนะคะ มีผลต่ออัตราการเผาไหม้ของธูปค่ะ 2. นะคะ เปลือกไข่สามารถลดสารก่อมะเร็งในควันธูป และ 3. ค่ะ ธูปจากเปลือกไข่มีปริมาณสารก่อมะเร็งน้อยกว่าธูปตามท้องตลาดค่ะ นี่นะคะเป็นขอบเขตตัวแปรการศึกษาค่ะ นิยามปฏิบัติการนะคะ ธูปคือการขึ้นรูปของส่วนผสมต่างๆ ในอัตราส่วนต่างๆ ค่ะ สารก่อมะเร็งนะคะ หมายถึงเบนซีนค่ะ ส่วนผสมในการขึ้นรูปธูปหมายถึงผงชะลูด ผงจันขาว ยางบง และเปลือกไข่ค่ะ เครื่องมือวิเคราะห์สารก่อมะเร็งนะคะ หมายถึงเครื่อง GCMS ค่ะ
วัสดุที่ใช้นะคะ ได้แก่ก้านไม้ไผ่ เปลือกไข่ ผงยางบง จันขาว ผงชะลูด อุปกรณ์ได้แก่ถาด บีกเกอร์ ขวดสุญญากาศ โปร่งหินอ่อน แท่งแก้วคนสาร ตะแกรงร่อน เข็มฉีดสำหรับ GC สารเคมีที่ใช้คือสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่มีความเข้มข้น 25 ค่ะ 25% ค่ะ เครื่องมือได้แก่ เครื่องกดไฮดรอลิก เครื่อง XRD เครื่อง GCMS และตู้อบค่ะ โดยขั้นตอนการดำเนินงานนะคะ เริ่มจากการนำเปลือกไข่มาล้างทำความสะอาด จากนั้นแยกเยื่อเปลือกไข่ด้วยการแช่ในสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่ความเข้มข้น25%เป็นเวลา 1 ชั่วโมงค่ะ จากนั้นนะคะนำเปลือกไข่ไปอบด้วยอุณหภูมิ 200 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 15 นาทีค่ะ แล้วบดด้วยโกร่งหินอ่อน โดยผ่านตะแกรงร่อนขนาด 80 เมตร จากนั้นนำผงเปลือกไข่ไปวิเคราะห์โครงสร้างผลึกด้วยเครื่อง XRD ค่ะ 2 นะคะคือการขึ้นรูปและการทดสอบการเผาไหม้ค่ะ โดยการขึ้นรูปส่วนผสมต่างๆ ในอัตราส่วนดังตารางค่ะ ขึ้นรูปให้มีความของเนื้อธูปที่ 18 เซนติเมตรด้วยเครื่องกดไฮดรอลิก จากนั้นนะคะนำธูปในแต่ละอัตราส่วนวัดระยะเวลาในการเผาไหม้และคำนวณหาอัตราการเผาไหม้ต่อไปค่ะ 3 ค่ะ คือการวิเคราะห์สารก่อมะเร็งในควันธูปโดยการนำชิ้นส่วนที่ขึ้นรูปแล้วเนี่ยค่ะ1เซนติเมตรจุดให้ติดไฟแล้วใส่ในขวดสุญญากาศ โดยปล่อยให้ไฟดับเอง จากนั้นนะคะ ใช้เข็มฉีดสำหรับ GC เก็บควันขนาด 1 ไมโครลิตร ฉีดเข้าเครื่อง GCMS เพื่อตรวจวัดองค์ประกอบในควันธูปต่อไปค่ะ
ผลการทดลองนะคะ จากการวิเคราะห์โครงสร้างผลึกด้วยเครื่อง XRD นะคะ เราพบว่าธูปที่มีส่วนผสมของเปลือกไข่ในทุกอัตราส่วนจะพบแคลเซียมคาร์บอเนตเป็นองค์ประกอบค่ะ แต่ในอัตราส่วนที่ 6:0 นะคะ จะไม่พบค่ะ โดยผลของอัตราส่วนจันทร์ขาวต่อเปลือกไข่ที่มีผลต่ออัตราการเผาไหม้ของธูปนะคะ เราพบว่าธูปที่ไม่มีส่วนผสมของเปลือกไข่นะคะ มีอัตราการเผาไหม้เฉลี่ยมากที่สุดค่ะ และธูปในอัตราส่วนที่ 3:3 นะคะ มีอัตราการเผาไหม้เฉลี่ยน้อยที่สุดค่ะ และจากการวิเคราะห์สารก่อมะเร็งนะคะ เราพบว่า ร้อยละเบนซีนที่พบมากที่สุดนะคะ อยู่ที่ธูปที่ไม่มีส่วนผสมของเปลือกไข่ค่ะ และน้อยที่สุดนะคะ ในอัตราส่วนที่ 3:3 ค่ะ 3.75 ต่อ 2.25 ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการเปรียบเทียบสารก่อมะเร็งในควันธูปจากเปลือกไข่กับธูปตามท้องตลาดค่ะ เราพบว่าธูปในอัตราส่วนที่ 4.5 ต่อ 1.5 3.75 ต่อ 2.25 มีร้อยละเบนซีนที่พบน้อยกว่าธูปตามท้องตลาดที่มีสูงถึง 1.12 ค่ะ อภิปรายผลนะคะ เราพบว่าปริมาณเปลือกไข่ที่เพิ่มขึ้นค่ะ จะส่งผลให้มีอัตราการเผาไหม้เฉลี่ยน้อยลงค่ะ เนื่องจากนะคะในเปลือกไข่มีแคลเซียมคาร์บอเนตเป็นองค์ประกอบค่ะ ซึ่งแคลเซียมคาร์บอเนตนะคะ มีคุณสมบัติทนไฟค่ะ และจากการวิเคราะห์สารก่อมะเร็งนะคะ เราพบว่าร้อยละเบนซีนที่พบลดลงเนี่ยมาจากการแทนวัสดุอินทรีย์ด้วยเปลือกไข่ค่ะ คือกล่าวคือนะคะ เมื่อมีปริมาณจันทร์ขาวที่ถูกเผาไหม้ในธูปน้อยลง ก็จะมีสารก่อมะเร็งในควันธูปน้อยลงเช่นกันค่ะ โดยเราพบว่า ร้อยละเบนซีนที่เกิดขึ้นจากธูปตามท้องตลาดนะคะ อาจจะมาจากการเผาไหม้ของสารสังเคราะห์ร่วมกับ วัสดุอินทรีย์ค่ะ สรุปผลนะคะ จากการทดสอบอัตราการเผาไหม้นะคะ เราพบว่าธูปในทุกอัตราส่วนนะคะ สามารถจุดไฟติดได้จริงค่ะ และมีอัตราการเผาไหม้เฉลี่ยแปรผกผันกับปริมาณเปลือกไข่ค่ะ และในอัตราส่วนที่ 3 ต่อ 3 นะคะ มีโอกาสที่จะไม่สามารถ ไหม้จนหมดก้านธูปเองได้ค่ะ และจากการวิเคราะห์สารก่อมะเร็งนะคะ เราพบว่าธูปในอัตราส่วน 3.75 ต่อ 2.25 เนี่ยมีความเหมาะสมในการใช้งานจริงค่ะ เนื่องจากมีระยะเวลาในการเผาไหม้ที่ต่อเนื่องนะคะ อีกทั้งนะคะยังมีปริมาณสารก่อมะเร็งที่ต่ำกว่าธูปตามท้องตลาดอีกด้วยค่ะ ข้อเสนอแนะนะคะ เราพบว่าเราเนี่ยสามารถนำผลการศึกษาไปพัฒนาเพื่อเป็นแนวทางในการผลิตธูปให้ปลอดภัยต่อผู้ใช้งานยิ่งขึ้นได้ค่ะ และเนื่องจากเปลือกไข่นะคะ เป็นวัสดุเหลือทิ้งที่อาจจะเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะคะ ในการจัดการขยะอย่างคุ้มค่าค่ะ พวกเรานะคะก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ